ผมอยู่งาน ยลถิ่น ภูมิปัญญานะครับ เมืองสองแควก็ทางเดินก็เข้าได้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น ขั้นตอนการลงทะเบียนนะครับ เอารับ wristband นะครับ ตรงนี้ก็จะมี กิจกรรมเล่นนะครับ นี่ก็มีเจ้าหน้าที่อยู่นะครับ มี คุณป้าป้ามาแล้วนะครับ มา กิจกรรมส่งเสริมการท่องเที่ยวอบจ.พิษณุโลกนะครับ จะ มีอะไรแจกบ้างครับ อ๋อกดไลค์กดแชร์เพจได้อะไรบ้างครับ
กดไลค์นะคะ แล้วก็เดินเล่นในงานนะคะ
อ
แชืร์ภาพ
ม
โพสต์ในเฟซของท่าน
อืม
แล้วก็ add ชื่องานให้เราหน่อย
อ๋อ
ยลถิ่นภูมิปัญญาวิจิตราวังจันทร์แล้วก็แก้วไปให้ค่ะ
อืม
แก้วเล็กๆน่ารัก
อ๋อ น่ารักนะแก้วนี่ดูแก้วนะครับ สวยงามเลยนะครับ ฝากด้วยนะฮะสวัสดีครับสวัสดีครับกองในการเฮ้ยโทษครับโทษครับ ก็งานก็จะประมาณนี้ครับ detail ก็ประมาณนี้นะครับ มี คนเริ่มมาแล้วนะครับ มา ก็ทางพื้นก็ ไม่มีน้ำขังแล้วครับ ท่านเอาทรายมาลงเรียบร้อยแล้วนะฮะ งานก็เริ่มจะมีคนเข้ามาบ้าง ก็ขอเชิญ เที่ยวกันที่ พระราชวังจันทร์นะครับ ก็
คุณนายกลับบ้านก่อน
มีหลายอย่างนะ อันนี้ก็โลจิสติก คมนาคม สนับสนุนมูลนิธินะครับ อันนี้ สมเด็จพระนเรศวรครับ
บอกว่ามันจะเด้ง
สวัสดีครับ มูลนิธิสมเด็จพระนเรศวรมหาราช
ใช่ครับเป็นมูลนิธิของโรงพยาบาลค่ายครับ
อ๋อโรงพยาบาลค่ายสมเด็จใช่ไหมครับ แนะนำตัวหน่อยฮะ
ผมเป็น
เอาเลยครับ
ผมร้อยเอกคุณเมธสุรพัชราครับเป็นเลขาธิการของ
ครับ
มูลนิธิโรงพยาบาลค่ายสมเด็จพระนเรศวรมหาราชครับ
อืม
มูลนิธิเราได้รับจัดตั้งเมื่อวันที่16 สิงหาคมที่ผ่านมานี่ครับก็
อืม
ตอนนี้ก็ มาเปิดบูธประชาสัมพันธ์กับรับบริจาคครับทีนี้ก็จะเป็นของที่ระลึกสำหรับผู้
อ๋อ ของที่ระลึก
มีจิตศรัทธาที่ บริจาคนะครับ
บริจาคเท่าไหร่ถึงจะได้พระองค์หนึ่งครับ
ถ้าเป็นเหรียญนี้เป็น ทองแดงครับทองแดงก็จะเริ่มที่ 500ทองเหลือง
500
1,000 ครับอัลปาก้า
1,000
3,000
โอเค
ถ้าเป็นพระบรมรูปก็จะเริ่มจากองค์เล็กก็ 5,000 ครับ ก็ 10,000 50,000 ถ้าเป็นตามจิตศรัทธาก็จะมีแก้วมีของที่ระลึกให้ตามแต่ศรัทธาได้ครับ
อ๋อ โอเคฝากด้วยนะครับ ครับ โอเค ขอบคุณมากครับ
ก็ฝากด้วยนะครับ
ครับ อันนี้ก็มีผมจะเท้าอันเท่าไหร่ครับ ผมจะเท้า20 บาทเองนะครับ นี่ก็เป็นงานแกะสลักนะครับ ชินดาร่านี่เท่าไหร่ครับ งานไม้
2,590
2,000 อันนี้ครับ เหนือดวง
แบบนี้390 บาท
390 ฝากร้านด้วยนะครับ ครับ อ้าวสวัสดี
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ฝากร้านด้วยฮะ สวัสดี
ครับฝากร้านด้วย
สวัสดีครับ ฝากร้านเลยฮะอันนี้เท่าไหร่ครับ
ร้านจิราพรผ้าไทยครับ เป็นผ้าไหมครับ
อ่ะเท่าไหร่ครับ
ผ้าไหม อันนี้เป็นชุดครับมีกระโปรงด้วยครับ
มีกระโปรงด้วย
มีเป็นชุด
คือเท่าไหร่ฮะ
อันนี้ชุดละ1,800ครับ
1,800ถ้าอย่างของผู้ชายเท่าไหร่ฮะ
ผ้าไหม ของผู้ชายก็มีเป็นผ้าฝ้ายครับผ้าฝ้ายผ้าไหมก็ตัวละ900
900นะฮะนี่ยังสวยเลย
ผ้าฝ้าย
แต่ก่อนขายพระเครื่องฮะตอนนี้ก็มาขายเสื้อผ้าด้วยนะครับฝากด้วยนะครับร้านอยู่ใน
หลายธุรกิจครับ
พระราชวังจันทร์นะครับนี่
ขอบคุณมากครับ
เดี๋ยวจะเพิ่งออกนะครับเดี๋ยวผมจะพาไป นสกลอินทพฤกษ์ เดี๋ยวผมจะพาไปข้างในนะครับ ผมจะพาไปข้างในดูวงออเคสตรานะครับอย่าเพิ่งออกไลฟ์กันนะครับ เดี๋ยวไปดู วงที่เวทีกันนะครับ ก็ เข้ามาดูกันนะครับตอนนี้ก็กำลัง โหมโรงอยู่นะครับเรียกว่าโหมโรง